ทำไมอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลือกทุกคนครับวันนี้อยากจะมาแนะนำ Key Learning จากหนังสือ Lifespan ของ David Sinclair นะครับที่บอกว่าเรื่องของอายุเนี่ยมันเป็นเพียงแค่ตัวเลือกครับ Key Learning ที่ได้มาคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกันครับข้อแรกเลยนะครับการทำ Intermittent Fasting ครับซึ่งเขาได้ทำการทดลองกับหนูสองตัวนะครับระหว่างหนูตัวที่หนึ่งที่กินข้าวทุกวันกับหนูตัวที่สองที่ไม่ได้กินข้าวทุกวันตัวไหนจะอยู่นานกว่ากันครับซึ่งผลที่ออกมาก็คือหนูตัวที่สองเนี่ยที่ไม่ได้กินข้าวทุกวันครับอยู่ได้นานกว่านั่นก็เพราะว่าตอนที่เราไม่ได้กินข้าวเนี่ยร่างกายของเราผลิตสิ่งที่เรียกว่า longevity gene นะครับเพื่อทำให้ร่างกายของเราอยู่รอดได้นานขึ้นนั่นเองครับเพราะฉะนั้นการทำ intermittent fasting เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอันนี้แนะนำเลยนะครับข้อแนะนำถัดมานะก็คือเราควรกินโปรตีนให้น้อยลงแบบพอดีพอดีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มที่เกี่ยวข้องกับกรดอะมิโนลิวซีนไอโซลิวซีนและก็วาลีนนะครับเนื่องจากกรดอะมิโนเหล่านี้เนี่ยส่งผลโดยตรงต่อการเพิ่ม lifespan หรือว่าอายุขัยครับตัวอย่างของการลดกรดอะมิโนก็เช่นลดการบริโภคเนื้อไก่ปลาแล้วก็ไข่นั่นเองครับซึ่งเราจะเห็นได้ชัดจากกลุ่มคนที่ทานมังสวิรัติครับก็จะเสี่ยงเป็นโรคหัวใจและก็โรคมะเร็งน้อยกว่ากลุ่มคนที่ยังบริโภคเนื้อสัตว์อยู่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือแนะนำให้ทุกคนเนี่ยทานโปรตีนให้เพียงพอแต่ว่าอย่ามากเกินไปครับข้อสุดท้ายนะครับเขาแนะนำให้เราอยู่ในที่ที่มีอากาศหนาวเยอะๆครับเพราะว่าตอนที่เราสั่นเราหนาวเนี่ยร่างกายของเราจะกระตุ้นสิ่งที่เรียกว่า sirtuin ครับเป็นโปรตีนชะลอความแก่ครับซึ่ง sirtuin เนี่ยจะไปช่วยกระตุ้นให้เกิด brown fat ในช่วงบริเวณไหล่และหลังของร่างกายมนุษย์ครับและความสำคัญของ brown fat เนี่ยก็คือทำให้เราแก่ช้าลงนั่นเองครับและเมื่อเราแก่ช้าลงครับโรคที่มาพร้อมกับความแก่ก็จะมีลดน้อยลงไปเช่นเดียวกันครับหรือถ้าใครมองว่าสามสิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะทำยากไปนี่เลยครับ Sharisma Drinkable Number One Antioxidant Vitamin ครับนี่ช่วยปกป้องการเสื่อมของเซลล์ครับทำให้เราเนี่ยเด็กลงด้วยนวัตกรรมการลดอายุระดับเซลล์ครับแบรนด์เดียวในโลกที่มี Clinical Study ครับรับรองว่าสามารถลดอายุเซลล์ได้จริงสูงสุดถึง แปดจุดห้า ปีครับ